ดี่ลอดภายดีปลอครัยแม่ทาตลอดปลอดใช่คือความย่้เยอะละเยอะูดีไม่แห่งหันหลังนยื่นคือย่อยอีเด้อมันได้เก้าชินหานี่บอกย่ยนีเก้าชิปีหนาไม่แห้งมายืนเ้ิบเก้าชิปีหนาเดือนสามนี่นี่จะไปไทยวันที่สามสิบวันที่สามสิบไปเดินโซเอ ไปก็อยู่ดอนทุนนี้บ้านอยู่ดอนดูดูนี่อยู่เทมพรามบก้าวทุกมีคอนโดซูสเอาไว้หนะ่เย็นเป็นสุขเดินทางตลอดปลอดภัยอาผู้บริเตไปกับที่ผูกให้ซาบะเนาะคู่บริเตน ว่าจะกลับให้ทัในสงสารนาหลวงไม่ทันละหลวงไม่ทันละได้เป็นโให้ดูให้านาวเหนียวะไนี่คนดานนี้จอมาแทนค่ะอยูดีแอนทมันเลาไปไหนก็ตลอดเดไปปีนี้โชคให้มานหวยรัฐบาลโลดร้อยห้าสี่หกสิบล้าน ช่วยวัดด้วยช่วยร้วยครับไปวยไปช่วยยายไปเที่ยวมั่งยายชอบน่าสุดครับเฮ้ขนอยเฮ้ยแค่ใดไปตลอดได้ยายนะยายนะไปตลอดทุกปีะนึกยายน่ารักมากเลยยายน้อยยายน้อยนี <UM ่ขิมเนี่ยนี่ขิมเก้าเก้าจะเก้าสีไปแน่นี่เี่ปีหน้าเดือนสามข่านพนมยายอ่ะ 76็ดสนีอยังไม่เด็ดสิพอโอเคบอลเลยเออเอากอย่างอั้นงั้นงย่างอั้นงั้จับเอายังมีเฟซบุ๊กปะฮะมีโซเชียลมีเดียมะเล่นเล่นเฟซบุ๊กปะฮะใช่อันนี้เป็นของผมแล้วแล้วยายมันไม่ได้อยู่หรอกไปตลอดไม่ได้อยู่ แต่คนในเมื่อมาวาดเพ้งไ่ได้กันเป็นหลายใจนะเพลงม